เพื่อนๆที่กำลังมองหาด้ามฟรีหรือก๊อกแกกเนี่ยหรือบางคนก็เรียกบล็อกกลับทางนะมีตัวนี้เลยยี่ห้อ TOTAL นะตัวปุ่มกลมๆด้านหลังเนี่ยเราก็สามารถกดเพื่อล็อกลูกบล็อกได้นะครับผมใช้งานมาแล้วสองปีใช้งานทุกวันใช้งานหนักหน่วงมาก
จะเห็นได้ว่าในมุมที่กว้างเนี่ยเราก็สามารถใช้ประแจธรรมดาเนี่ย ใช้ขันน็อตหรือหมุนได้ปกตินะ หรือเราสามารถใช้ด้ามฟรีหรือก๊อกแกกเนี่ยเพื่อทุ่นแรงเราได้งานของเราเนี่ยก็จะง่ายขึ้นและเสร็จเร็วขึ้นนะเพื่อนๆในพื้นที่แคบๆเนี่ยประแจธรรมดาเนี่ยมันจะไม่มีระยะโยกนะเพื่อนๆหรือไม่สามารถขันหรือหมุนน็อตออกได้เลยนะครับ ในพื้นที่แคบและจำกัดเนี่ยด้ามฟรีและก๊อกแกกเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆนะเพื่อนๆเนื่องจากมันใช้ระยะโยกเนี่ยน้อยกว่าประแจธรรมดามากนะเนี่ยผมโยกนิดเดียวเนี่ยน็อตก็หลุดออกมาแล้ว